ฟ้าทำไมพี่ปุณต่อรถไฟสวยจังเลย
วันนี้แม่ลงยูทูปเลย
อุ้ยอะไรเนี่ยลูกพี่ปุณต่ออุ้ย
เท่
โอเค
เท่คนไหนบ้าง
อันนี้พี่ปุณทำอะไร อันนี้ต่ออะไร
ไอ้นี่เหรอลูกไอ้ครับ
เหรอครับอันนี้ต่อรถไฟเหรอครับรถไฟจะไปไหนครับ รถไฟมีอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้ตัวอะไรบอกเพื่อนๆหน่อย
อะไร ไอ้ นี่ นี่ก็ตาย
อันนี้คือกระต่ายได้ไงหมีแพนด้าปะตาดำๆอะ
เป็นด้า
แล้วนี่ตัวอะไรครับ
ไอ้ นั่น
ตัวอะไรเหรอ
ก็ตูน
การ์ตูนแล้วอันนี้นะครับอันนี้นะครับลูก
ไอ้ นี่คน
อ๋ออันนี้เป็นคนโอเคอันนี้นะคะ
ไอ้นี่ปลา
อ๋ออันนี้พี่ปาก็ไปด้วยเหรอโอ้โหพี่ปาก็จะขึ้นรถไฟเหรอแล้วตัวนี้ล่ะคะลูก
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ดูนี้เราดาวไว้กันมามา
อ๋อเก่งมากครับแล้วตัวนี้ล่ะครับลูก
ดูนี้ที่ร้านมามา
โอ้เก่งมาก you're very good แล้วอันนี้อ้าวทำไมรถไฟหัวหลุดล่ะครับลูก ต่อดีๆเร็ว โอ้โห รถไฟไปโคราชนะบ๊ายบายโอ้โหไหนไหนพี่ปุณขอบคุณครับก่อนลาไปแล้วครับขอบคุณครับเยี่ยมมาก very good. <laughs>